เอ๊ะคืออะไรลูก
นั่งดู เอ่อยางตัวนี้คือต้นยางพารานะฮะและก็อันนี้คือการกรีดนะครับ เพื่อให้ยางนั้นน่ะมันไหลลง
ปวดเจ็บ
อะไรนะปวดเยี่ยว โอ้โห จะถ่ายรายการนะปวดเยี่ยวตอนนี้อีกนะ
ครับมาดูตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปัดเดินไปเลยครับ สวัสดีครับท่านฟังครับ สวัสดีกับผมดรชลเราวันนี้น้องปรัชจะมาเรียนรู้เรื่องของการกรีดยางนะฮะ น้องปรัชเห็นไหมฮะ
เอ๊ะคืออะไรลูก
นั่งดู เอ่อยางตัวนี้คือต้นยางพารานะฮะและก็อันนี้คือการกรีดนะครับ เพื่อให้ยางนั้นน่ะมันไหลลง
ปวดเจ็บ
อะไรนะปวดเยี่ยวโอ้โห
เดี๋ยว
จะถ่ายรายการนะปวดเยี่ยวตอนนี้อีกนะ
ไปเยี่ยตรงนี้ได้ไหม
อ่ะไปเลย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 โอ้โหคุณนี่ โอ้กำลังจะทำคอนเทนต์กรีดยางอยู่มาปวดเยี่ยวอ่ะนี่ไปเยี่ยวนั้นเลยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่นทางนั้นเลยนู่นต้นนู้น มันใช่ไหมล่ะเด็กคนนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับ แหมกำลังจะเทคแล้วนะครับปวดเยี่ยวเฉยเลย